สวัสดีจ้าครับ วันนี้เราจะกลับไปชลบุรีกันครับ ทำไมเงียบอ่ะ
เพราะเสือใส่เอฟเฟกต์แทน
อ๋อ <laughs> ไม่เล่นเองแล้ว ไม่เล่นเองแล้ว ตอนนี้เราแวะมาชาร์จที่นั่นแหละปั๊มใกล้ๆหอกู จริงๆ ตอนแรกกลางคืนก็คือแบบเฮ้ยมัน 5.5 บาทอ่ะ มันแบบ off peak อะมันน่าออกมาชาร์จ แต่ว่าก็กลัวเรื่องที่จอดนะ ก็ไม่เป็นไรก็เลยเนี่ยชาร์จตอนนี้ 7.5 ไป ยาวๆ น่าจะเอาสัก 80%เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่หอเพลินนะ วันนี้ตอนเย็นยังไม่รู้เหมือนกัน activity อาจจะมีว่ายน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่นิดนึงได้ไหม
เออ
จอมติแบบเขา
นิดนึงนิดนึง
สติกเกอร์มันเบี้ยวอ่ะ สติกเกอร์ QR เห็นว่า
สติกเกอร์อะไร โอ้ยเรื่องของมันเถอะเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
จอมติ
มันก็สแกนได้นะสติกเกอร์เบี้ยวก็สแกนได้อะแต่ว่าตู้นี้สแกนเอ้ยสแกนเบี้ยวนะครับ เออ <laughs> แล้วก็อะไรวะ นึกไม่ออกแป๊บนึงเนี่ยลืมเลยช็อตเลย
งงเลยช็อตเลย
เมื่อกี้เขาจะพูดเรื่องอะไรอีกเรื่องนึงนะ ที่เราจะกลับ
กิจกรรม
กิจกรรมไปว่ายน้ำหน่อยๆ แล้วหลังจากนั้น
วันนี้ภาวนาให้ตอนบ่ายฝนไม่ตกตอนบ่ายเย็นฝนไม่ตกเพราะเราจะพารถไปล้างอ่ะ
เออ อยากล้างรถ กูบ่นอยากล้างรถตั้งแต่วันแรกที่ออกจากศูนย์แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเพื่อนไม่ให้ไปล้าง
ไม่เกี่ยว
กูอยากล้างรถ กูอยากล้างรถเนี่ย
เพลินๆอ่ะไม่ได้ล้างมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วโคตรเหนียว
เออ แล้วก็เอาก็เพลินไม่ได้ขับอ่ะ
ไม่ฝนมันตกคนก็เลยไม่พาน้องไปล้าง
ก็เพลินไม่ได้ขับ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องงานกูนึกออกแล้ว เดี๋ยวกูเหลืองาน deploy ก็คือ เดี๋ยวไปถึงห้องเพลินกด deploy ก็น่าจะ completely กับ task นี้ แล้วก็รอเตรียมดูว่าเราจะเอาขึ้น prod ได้วันไหนอะไรยังไงนะ คิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้า ไป รอ เรามาถึงชลบุรีแล้ว เย้ เรากำลังจะไปล้างรถกันนี่ อันนี้คือบันไดสุดสวยของเพลิร์นแล้วก็อุปกรณ์ล้างรถ
ในสีชมพู
ใช่เพลิร์นใช้สีชมพู แต่ว่ากระเป๋ามันไม่ได้สีชมพูนะ เรากำลังจะไปล้างรถ และแล้วก็ได้ล้างน้องขาวมณีสักที ถึงแล้วไปเจอกันที่ร้านล้างรถ เปิดประตูสิ
วันนี้ก็แหละเดี๋ยวปาจะต้องเปิดอย่างนี้
มันต้องพูดยังไง
อ่ะมีอ่ะก่อน
ปามตัดพยายามตัดอะหลายรอบแล้วนะ
อ่ะ เราก็ไปเมื่อกี้นะมาถึงหอเพลินและศรีราชานะ
<laughs> อ่ะ <laughs>
<laughs>
ล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อย
เป็นยังไงบ้างล้างรถแบบนี้ครั้งแรก
กูจะไม่ล้างรถอีกแล้ว กูจะไม่ล้างรถเองอีกแล้ว
พอคนรักรถ
ไม่ไหวไม่ไหว กูหิวข้าวเลยอะล้างแบบวูบแล้วแบบเหี้ยมือสั่นอะหน้ามืดอะกูแบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้กูจะไปคันโปรด only เท่านั้น คันโปรดร้านเดียวที่ไว้ใจได้
ล้างรถจนหิวข้าว
ไม่ไหวไม่ไหว เพลินแม่งสุดยอดคอคนรักรถ แล้วนี่เราเอาผ้ามาซัก ระหว่างที่รอผ้าซักเราก็จะไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา จริงๆมันแบบก็ยังเหลืออยู่ฮะ ประมาณเกือบ 50% แต่ว่าชาร์จไว้กันเหนียวนะ
เหนียวอะไร
ตัวเหนียว
ไก่
เพราะว่านั่งตรงนี้มันร้อนแน่ๆ เพราะว่ามันจะเหนียวนั่นนะ ไป เดี๋ยวรอผ้า แบมบูยังไม่กลับมาเลย อยากว่ายน้ำแล้วเนี่ย รีบกลับมาได้แล้ว นะ เข้าใจไหม
ปอมปามได้มอบกล้องถ่ายมาให้เพลินเป็นภารกิจให้เพลินพูดอะไรก็ได้เจ๊แจ้วตลอดไปตลอดปีเพราะว่าปอมปามไม่มีอะไรจะเป็นลงปอมปามก็เลยสรรหาให้เพลินพูดเรื่อยๆตอนนี้เพลินจะพูดไปเรื่อยๆจนปามหูดับตับไหม้ไปเลยมันมีคำนี้ในโลกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ปอมปามกำลังเปิดไฟเพลินจะบรรยายไปเรื่อยนะลักษณะการขับรถของปอมปาม <laughs> ปอมปามกำลังเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อไปสู่ปั๊มที่มีที่ชาร์จ ที่คราวที่แล้วเราไม่เคยชาร์จปั๊มนี้กันสำเร็จเลยอะเดี๋ยวมาลองดูว่าคราวนี้มันจะเป็นยังไง เพราะคราวที่แล้วเหมือนตอนเสียบชาร์จแล้วไฟมันไม่เข้านะ อุ๊ยไฟเขียวเลยไม่จริงแล้วไม่เขียวแล้วไฟได้เปลี่ยนเป็นสีแดงไปแล้วแล้วก็ตอนเนี้ย มีรถสีเขียวกำลังตัดหน้าเราไป เพื่อนๆรู้ไหมว่าเวลาซักผ้ามันมีนวัตกรรมอันหนึ่งนะที่แบบเพลินชอบมากเลย มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นสำหรับคนที่ซักผ้าแบบ ซักผ้าเหมือนอยู่หอแล้วไม่อยากแยกผ้ามันคือแผ่นกันสีตกอ่ะ อันนี้มันช่วยได้เยอะเลยก็คือสามารถใส่ผ้าสีผ้าขาวรวมกันไปได้เลยแล้วพอซักเสร็จแล้วอ่ะสิ่งที่ฟินคือการดูที่สีอ่ะดูสีบนผ้านั้นอ่ะ ใช่ไหมปุ๋ง
ไม่
ใช่ ต้องความน่ารักมากความชอบเห็นด้วยกับเพลินเพลินชอบปามก็ตรงนี้แหละ
ไม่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  ไม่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 ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆ
<sighs> เพลินไม่รู้จะมีคอนเทนต์อะไรจะพูดแล้วถ้ามันพูดไปเรื่อยมันก็ดูเจ้ยแจ้วไม่มีสาระไม่มีแก่นสารมาก
เปิดเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนี่ปกติ
เพลินกำลังทำให้ปามได้มีคอนเทนต์ไปลงในช่องนะแล้วยอด Subscriber มันก็อาจจะขึ้นเพราะการพูดเจ้ยแจ้วของเขามันดูแปลกประหลาดหรือเปล่า
คุณกดข้ามกันได้นะกดข้ามกันได้
กดข้ามทำไมทุบปุ่มนั้นทิ้งซะ
เพราะว่า
<laughs> รอติดไฟแดงกันปกติทุกคนเวลาติดไฟแดงนี่ทำอะไรปามปามทำอะไร
ร้องเพลง
ไม่เห็นร้องเลย
โทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> มันไม่ได้เสียบสายมันก็ร้องเพลงไม่ได้
เหรอเพลิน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 จะเล่นเกมมุมโนโนแกม
เพลินถ้าเพลินขับรถจะเล่นเกมยังไง
ถ้าเพลินขับรถเพลินจะเล่นเกมยังไงทุกคนฝากคอมเมนต์ลงมา
เพลินก็ไม่ขับรถเพลิน ปกติเวลาเพลินขับรถไป
เพลินโฟกัส
โฟกัสต่อให้ไฟแดงก็โฟกัสที่อะไรก็ไม่รู้
เพลินกลัวเพลินกลัวช้าเพลินแบบพอเขียวปุ๊บเพลินอยากออกเป็นแบบ response ออกมาจากกระดูกสันหลัง
แต่รถไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นเลย <laughs> รถคุณไม่ได้แรงเลยอ่ะ
ขี้บุหรี่
ใช่ใช่
เขียวแหละ
ไปแล้ว มาตอนเย็นแล้วตอนนี้ค่ำแล้วง่วงแล้วด้วยก็คือระหว่างตอนนั้นไปซักผ้าใช่ไหมซักผ้าเสร็จก็พาเพลินไปหาอะไรกินที่ตลาดเรียบร้อยเพลินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เหมือนแบมบูก็มาถึงมาแล้วก็ไปว่ายน้ำกันพอว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ไปเดินแมคโครก็คือนี่มีภาพนี้เป็นแบมบูมันพยายามทำตัวไม่ธรรมชาติกูไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ว่า
แต่เขาก็เป็นอย่างนั้นเป็นธรรมชาตินะ
เขาเป็นแบบไม่ธรรมชาติเป็นธรรมชาติถ้าเขาเห็นกล้องเขาจะแบบเขาไม่ได้อะเขาอยู่ไม่ได้นะประมาณนั้นแล้วก็ซื้อน้ำกลับมาที่ห้องแล้วเราก็ไปแวะตลาดสี่มุมเมืองแหลมฉบังโอ้โหสุดยอดมากของกินถูกแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะกูซื้อแค่ปลาหมึกกับลูกชิ้นตอนนี้อิ่มเอมก็เลยง่วงแล้วรู้สึกว่าวันนี้ถ่ายคลิปน้อยมากเลยเพราะว่า enjoy มากทั้งว่ายน้ำทั้งอะไรโอ้โหยอดเยี่ยมนะว่ายไป10รอบครบด้วยยอดเยี่ยม ง่วงง่วงง่วงเดี๋ยวไปรีบตัดคลิปนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน เจอกันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ